นโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินใกล้ได้ข้อสรุปเต็มที่แล้ว ภายหลังคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิทัล ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เตรียมเสนอข้อสรุปโครงการเข้ามาให้กับคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเห็นชอบภายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเผยว่า คณะอนุกรรมการได้หารือรายละเอียดในหลายด้านจนได้ข้อสรุปเบื้องต้น และเตรียมนำเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาเห็นชอบก่อนจะเริ่มต้นดำเนินโครงการต่อไป ให้ได้ตามเป้าหมาย ด้วยรายละเอียดที่เสนอเข้ามานั้นได้ผ่านการหารือและรับฟังความคิดเห็นจากหลายหน่วยงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหนึ่งในรายละเอียดของโครงการนั้นมีการเสนอเงื่อนไขการใช้เงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งจะกำหนดว่าผู้ที่ได้รับเงินดิจิทัลสามารถนำเงินไปใช้กับสินค้าตามที่ระบุไว้เท่านั้น โดยที่ไม่สามารถนำมาใช้กับบริการต่างๆ ด้วยเหตุนี้จึงอาจทำให้กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระต่างๆ ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการและใช้เงินส่วนนี้ได้ และสำหรับบริการต่างๆ อาจเข้าข่ายว่าไม่สามารถนำเงินส่วนนี้มาใช้นั้นแหล่งข่าวบอกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ มีตัวอย่างเช่นร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านนวดสปา ร้านซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆ และบริการล้างรถ ส่วนสินค้าที่คาดว่าจะสามารถใช้เงินในส่วนนี้ได้ รัฐบาลกำหนดรายละเอียดไว้เบื้องต้นว่า จะเน้นไปที่สินค้าในกลุ่มที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลัก ขณะที่การกำหนดเงื่อนไขอื่นๆ มีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลจะปรับปรุงเงื่อนไขเกี่ยวกับรัศมีการใช้จ่ายเงิน จากเดิมที่กำหนดไว้ 4 กิโลเมตรตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายในพื้นที่ และทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เกิดการหมุนเวียนลงไปนั้น จะปรับเป็นเงื่อนไขสามารถใช้จ่ายได้ในระดับอำเภอตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านแทน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ